สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังโยโกฮาม่า เอฟ. มารินอสพบกับแบงค็อก ยูไนเต็ดในศึก ACL ฤดูกาล 2023-2024 รอบ 16 ทีมสุดท้ายผลการจับสลากแบ่งสาย ฟุตบอลรายการ AFC Champions League ฤดูกาล 2023-2024 รอบ 16 ทีมสุดท้าย โซนตะวันออกเป็นดังนี้ ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สจากประเทศเกาหลีใต้ พบกับโปฮังสตีลเลอร์สจากประเทศเกาหลีใต้เช่นเดียวกัน อูซานฮุนไดจากประเทศเกาหลีใต้ พบกับวองโฟเรโคฟุจากประเทศญี่ปุ่น ซานตงไท่ซานจากประเทศจีนพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่จากประเทศญี่ปุ่น ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดจากประเทศไทย พบกับโยโกฮาม่า เอฟ. มารินอสจากประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังโยโกฮาม่า เอฟ. มารินอสพบกับแบงค็อก ยูไนเต็ดในศึก ACL ฤดูกาล 2023-2024 รอบ 16 ทีมสุดท้าย จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวญี่ปุ่นท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เป็นเรื่องที่ดีที่ทีมญี่ปุ่นไม่ต้องเจอกันเอง มุมมองท่านต่อมาครับ เมื่อทีมโคฟุต้องสูญเสียผู้เล่นตัวหลักไป ดูเหมือนว่าจะเป็นการยากที่จะผ่านทีมจากเกาหลีใต้ได้ ส่วนโยโกฮาม่าและคาวาซากิถือว่ามีโอกาสหากทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ก็น่าจะเป็นเจลีกพบกับเคลีกในรอบรองชนะเลิศ ส่วนทีมจากตะวันออกกลางในรอบชิงชนะเลิศ ถือว่าอยู่สูงกว่า1ระดับ แต่ผมก็อยากให้พวกเขาตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์เพื่อศักดิ์ศรีของเจลีก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า โคฟุต้องเจอกับงานที่ยากลำบาก ถึงแม้ว่าจะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับทีมเกาหลีใต้ มันคงจะน่าตื่นเต้นมาก ถ้าหากมารินอสและฟรอนตาเล่ผ่านเข้าไปเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งจะกลายเป็นคานากาวะดาร์บี้แมตช์แต่ผมก็หวังว่าพวกเขาจะผ่านรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปได้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากพวกเราชนะ จะเข้าไปพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ใช่ไหม ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า โอกาสในการคว้าชัยชนะเรียงตามลำดับดังนี้ โยโกฮาม่า คาวาซากิ และโคฟุ ถ้าหากโยโกฮาม่าและคาวาซากิคว้าชัยชนะ พวกเราก็จะต้องเจอกันเอง ถ้าหากโคฟุชนะ ก็อาจจะได้เจอกับทีมจากเกาหลีใต้อีกครั้ง รอบรองชนะเลิศในอุดมคติ โยโกฮาม่าหรือคาวาซากิ พบกับทีมโคฟุ คอมเมนต์ท่านมาครับ ต้องชนะเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สวัสดีตอนเช้า หวังว่าพวกคุณจะชนะนะ มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นเรื่องที่ดีที่ทีมจากเกาหลีใต้จะต้องเจอกันเอง แต่ก็เป็นงานยากสำหรับทีมโคฟุ ถึงแม้ว่า พวกเขาจะสามารถเอาชนะอูซานได้ แต่ในนัดต่อไป พวกเขาก็จะต้องเจอกับชุนบุกหรือไม่ก็โปฮัง รู้สึกว่าระดับความยากมันเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันจากรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งมีแต่คู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมรู้สึกว่าทีมจากเกาหลีใต้พัฒนาขึ้นอย่างมาก จากการแข่งขันรอบสุดท้ายทุกปี ผมรอดูว่าโคฟุจะไปได้ไกลแค่ไหน ผมหวังว่าพวกเขาจะสามารถผ่านเข้ารอบไปได้นะ ในทางกลับกัน คาวาซากิและมารินอส มีส่วนผสมที่ค่อนข้างดี อย่างไรก็ตาม คาวาซากิมีผลงานที่ไม่ค่อยดีนักกับทีมจีน เนื่องจากฤดูกาล 2020 พวกเขาเอาชนะทีมจีน ซึ่งส่งเยาวชนมาแข่งขัน เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 แต่ก่อนหน้านั้น พวกเขาชนะ 3 เสมอ 4 และแพ้ 5 ส่วนในทัวร์นาเมนต์นี้ พวกเขาสามารถเอาชนะอูซานฮุนได ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้ ผมหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไปสำหรับมารินอส คิดว่าสามารถเอาชนะได้นะ ถ้าหากพวกเขาเล่นในตามฟอร์ม เนื่องจากไทยลีกใช้ระบบตามตาราง ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูใบไม้ผลิ ดังนั้นแบงค็อกยูไนเต็ดจึงอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลสำหรับเกมนี้ ในทางกลับกัน นัดแรกของฤดูกาลของทีมมารินอสก็คือการแข่งขัน ACL ประเด็นสำคัญก็คือว่าเงื่อนไขเหล่านี้จะสร้างความแตกต่างได้มากน้อยเพียงใด ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ขอให้ชนะและผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมอยากรู้จังว่าทีมแบงค็อกยูไนเต็ดเป็นยังไง ผมอยากรู้ว่าพวกเราจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกได้หรือไม่ มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ฉันอยากไปประเทศไทย คอมเมนต์ท่านมาครับ อดีตโค้ชเควินมัสกัตกล่าวว่า พวกเราจะสามารถเอาชนะได้ยังไง ถ้าหากพวกเราไม่มี จุน อิจิโมริ มันเป็นแมตช์ทดสอบวิวัฒนาการของทีมโยโกฮาม่า เอฟ. มารินอสโฉมใหม่ และตอนนี้ผมมีความรู้สึกทั้งเป็นกังวลและคาดหวังต่อเกมลีก เกมบอลถ้วย และเกม Emperors ครับ และคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายครับ ปัญหาคือระยะทางและอุณหภูมิในการเดินทาง ดูเหมือนเกมที่ 2 จะเป็นเกมในบ้าน เริ่มจาก ACL เกมเยือน คั่น 3 วัน จากนั้นก็เป็นเกมลีก คั่น 2 วัน จากนั้นก็เป็น ACL เกมเหย้า ผมคิดว่า J-League จำเป็นต้องคำนึงถึงเงื่อนไขของสโมสรในการจัดตารางการแข่งขันด้วย ที่ถามก็เพราะผมคิดว่า คุณได้สูญเสียความเชื่อมั่นไปหมดแล้วในปีนี้ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียเกี่ยวกับประเด็นนี้กันบ้างนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า รู้สึกทึ่งที่มีสโมสรจากอาเซียนผ่านเข้ารอบ ประเทศไทยอยู่ในอีกระดับหนึ่งแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ตัวแทนจากอาเซียนก็มีแค่เวียดนามและไทย นี่แสดงให้เห็นว่าลีกาวันของอินโดนีเซียยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า นัดชิงชนะเลิศ อัลฮิลาลพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ในการแข่งขัน AFC Champions League ทุกฤดูกาลมักจะมีสโมสรไทยได้เข้ารอบลึกๆ เมื่อปีที่แล้ว BG ปทุมยูไนเต็ดก็ผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศโซนตะวันออก ไทยลีกสุดยอดเลย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นัดชิงชนะเลิศ รายการ AFC Champions League อัลนัสเซอร์จากซาอุดิอาระเบีย พบกับราชาเปอร์ซิบจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมคิดถึงชื่อของสโมสรจากลีกาวัน ซึ่งเคยแสดงอยู่ที่นั่น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทำนายรอบชิงชนะเลิศ ตัวแทนจากอาหรับพบกับตัวแทนจากเกาหลีใต้หรือไม่ก็ญี่ปุ่น มุมมองท่านต่อมาครับแบงค็อกยูไนเต็ดจะผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอน ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าโซนตะวันออกถูกควบคุมโดยญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับอัลนาเซอร์จะได้เป็นแชมป์ AFC Champions League โรนัลโดสมควรได้รางวัลบัลลงดอร์ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า หวังว่า AFC Champions League จะสร้างรูปแบบใหม่ให้เหมือนกับ UCL นะ คอมเมนต์ท่านมาครับ มีตัวแทนสโมสรจากอาเซียนเพียงหนึ่งทีม ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สโมสรอาเซียนที่เหลืออยู่ก็คือแบงค็อกยูไนเต็ด มุมมองท่านต่อมาครับ บางครั้งก็สงสัยว่าทำไม AFC ถึงดูห่างไกลจากสโมสรอินโดนีเซียเหลือเกิน จนกระทั่งไม่มีทีมจากอินโดนีเซียได้รับเชิญให้ไปเข้าร่วมการแข่งขัน ACL เลย อันที่จริงแล้ว ในอดีตก็มีทั้งศรีวิจายา เปอร์ซิก อาเรมา เปอร์ซิป และเปอร์ซีจ้า ซึ่งเคยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในเอเชีย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า เพราะว่าค่าสัมประสิทธิ์คะแนนของลีกอินโดนีเซียลดลงอย่างมาก แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า แม้แต่สโมสรฮ่องกงก็ยังถล่มเอาชนะบาหลียูไนเต็ดไป 5-1 ถ้าหากได้รับเชิญเข้าไปแข่งขัน ACL ก็คงจะถูกทีมญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรือไม่ก็มาเลเซีย ถล่มเละ 20-0 และชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายได้เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ในอดีต อินโดนีเซียมีโควต้าอัตโนมัติอยู่1ทีม แต่ได้ถูกลบออกไปแล้ว เนื่องจากลีกถูกแช่แข็งเอาไว้ ก่อนหน้านี้ก็มีทีมเปอร์ซิก เคดิรี และอาเรมา ที่มีประสบการณ์ในการเจอกับสโมสรชั้นนำของเอเชียมาแล้ว ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน ในเพจอาเซียนฟุตบอลกันบ้างนะครับ โดยท่านแรกเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ชุนบุก อูซาน คาวาซากิฟรอนตาเล่ และโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ อินโดนีเซียคืออันดับหนึ่งของอาเซียน มีสนามฟุตบอลที่สวยที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก อยู่ในอันดับ 146 ของ FIFA Ranking คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า แบงค็อกยูไนเต็ด 0-4 โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส จากอินโดนีเซีย จากนั้นก็มีชาวมาเลเซียเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ผมอยากเห็นสโมสรจากอินโดนีเซียเข้ามาแข่งขัน ACL บ้างจัง ในรายการ AFC ครับ ก็เป็นได้แค่ไก่ทอด แล้วก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้าหากสโมสรจากอินโดนีเซียเจอกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ผลก็น่าจะเป็นโยโกฮาม่า 15-0 สโมสรอินโดนีเซีย ต่อมาก็มีชาวไทยเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ขนาดทีมอินโดนีเซียในรายการ AFC ครับ ยังโดนถล่มอยู่เลย พวกเขาคงจะไม่มีความกล้าพอที่จะไปเล่นในรายการ ACL หรอกนะ จากนั้นก็มีชาวไทยอีกท่านเข้ามากล่าวเสริมว่า อินโดนีเซีย พวกเขาได้ไปแข่งขันรายการชิงแชมป์สโมสรโลกแล้ว ACL ง่ายเกินไปสำหรับพวกเขา แล้วก็มีชาวมาเลเซียเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า เขาก็พูดถูกนะ สโมสรไทยยังคงห่างไกลจากสโมสรญี่ปุ่นอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ โปฮังจะได้เป็นแชมป์ในปีนี้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ครอบงำถ้วยเอเชีย และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวเวียดนามครับ โชคดีนะแบงค็อกยูไนเต็ดจากเวียดนาม ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นและชาวอาเซียน หลังโยโกฮาม่า เอฟ. มารินอสพบกับแบงค็อกยูไนเต็ดในศึก ACL ฤดูกาล 2023-2024 รอบ 16 ทีมสุดท้าย หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ